ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เอมีรถขนาดเล็กนะคะ รถประหยัดน้ำมันมาแนะนำลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Honda Brio นะคะ เครื่อง 1,200 cc นะคะ ตัว V ปี 2016 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถ Test Drive นะคะของทางบริษัทเราเองค่ะ ราคาพิเศษนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 330,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ วิ่งไปเพียง 17,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอจะพาลูกค้านะคะ มาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนค่ะ ว่าคันนี้มีความสวยและก็โดดเด่นอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ ในส่วนของ Honda Brio คันนี้นะคะ จะเป็นตัว Minor Change ปี 2016 นะคะ สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้จะเป็นรถของทางบริษัทเราเองนะคะ Honda Brio คันนี้จะเป็นรถ 5 ประตูนะคะ ค่ะ Honda Brio คันนี้นะคะ จะเป็นรถอเนกประสงค์ 5 ประตูนะคะ ประตูด้านหลังเนี่ยเราสามารถเปิดได้นะคะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ สามารถปรับพับได้นะคะ จะมีปุ่มนะคะ เอาไว้ดึงนะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ แล้วก็ผลักนะคะเบาะไปได้เลยนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการขนของนะคะ ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็กว้างด้วยนะคะคันนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับเบาะด้านหลังนะคะของตัวรถ Honda Brio เนี่ยนั่งสบายนะคะ ไม่ได้แคบเลยนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ เป็นสีดำเบาะผ้าเดิมๆนะคะ สะอาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ เบาะด้านคนขับนะคะ สะอาด ไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยเปื้อนเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงาน Honda เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็มีโหมดเครื่องเสียงนะคะ บนพวงมาลัย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันค่ะ คันนี้เลขไมล์จะวิ่งไปที่ 17,395 กิโลนะคะ การันตีเลยค่ะว่าเป็นไมล์แท้ 100% นะคะ เครื่องเสียงนะคะ หน้าจอจะเป็นวิทยุสามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็รับสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถ Honda Brio คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ หารถประหยัดน้ำมันเอก็แนะนำเลยนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่เอโชว์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาที่ call center 1334 ได้เลยนะคะ ของเอจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda สาขาพัฒนาการนะคะโชว์รูมเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะที่ตั้งนะคะโชว์รูมอยู่ถนนพัฒนาการนะคะ ปากซอย 30 เขตสวนหลวงนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจสามารถแวะมาชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ